เสียงปืนดังปัง กลางดึก ไฟทั้งหมู่บ้านดับวูบในเสี้ยววินาที ใครยิงวะ เสียงใครสักคนตะโกนแตกตื่น ลมหอบกลิ่นควันดินปืนเข้ามาในศาลาวัด ฉันกำมีดพกแน่น มือสั่น อย่าออกไป ผู้ใหญ่ชาญกระซิบ มันยังไม่ไปไหน ไฟฉายวาบหนึ่งส่องผ่านหน้าต่าง เงาคนวิ่งตัดลานวัด มันถืออะไร เด็กวัดร้อง ปืนหรือมีด ฉันกลืนน้ำลาย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ประตูศาลาถูกผลัก อย่าขยับ ชายปริศนาตะโกน แต่เสียงสั่นยิ่งกว่าเรา ผู้ใหญ่ชาญยกมือ ใจเย็นๆ เอ็งเป็นใคร ชายคนนั้นถอดผ้าปิดหน้า ผมนาที ทุกคนชะงัก นาทีหายไปสามปี เอ็งกลับมาทำไม เสียงซุบซิบดังระงม นาทีกระซิบ ผมหนีมันมา มันตามผมอยู่ ทันใดนั้นกระจกแตก ก้อนหินพุ่งเข้า มันมาแล้ว เด็กวัดกรีดร้อง เงาดำอีกคนโผล่ที่ประตูหลัง คืนของกู เสียงแหบต่ำ
คุณปู
ฉันตะโกน วิ่ง
ช่วยด้วย เรียกหมอ
ผู้ใหญ่ชาญล้มลง
ยังไม่จบ
เลือดซึม ชาญ เสียงร้องประปนความโกลาหล นาทีกระโจนบัง อย่าทำเขา เงาดำหัวเราะ มึงขโมยอะไรไปจำไม่ได้หรือ นาทีชักซองผ้าออกมา หลักฐานเรื่องเหมืองเถื่อน เงาดำชะงัก ไฟฉายดับอีกครั้ง เสียงต่อสู้ เสียงหอบหายใจ จับไว้ ฉันตะโกน ไฟติดพรึบ เงาดำล้มคว่ำ มือกำมีด ตำรวจพรวดเข้ามา อย่าขยับ นาทีทรุดนั่ง ผมคิดว่าจะไม่รอด ผู้ใหญ่ชาญยิ้มอ่อน หมู่บ้านยังต้องการเอ็ง ไซเรนห่างออกไป ความเงียบกลับมา ฉันถอนหายใจ คืนนี้ใครๆก็เปลี่ยนไป นาทีเงยหน้า แต่ความจริงมันสว่างกว่าไฟฉาย